สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายนะครับ เลิกงานยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง ฝนตกหน่อยนึง ฝนตกนิดนึง ถึงลมถึงฝนพี่น้อง มาหาเก็บบักม่วงก่อน บักม่วงหล่น นี่ไง นี่พี่น้อง มะม่วง มะม่วง โอ้ย ม่วงหล่น บักม่วงหล่น อะไรนางเหมียว นี่พี่น้อง โอ้ มะม่วงหล่นนะ นี่ เหลืองแดดเบิดพี่น้อง บ่ทันได้สุกดี นะครับ ยังไม่สุกดี แต่ว่าเละหมดแล้วเนี่ย เขียวๆ ยังให้เละหมดแล้ว นี่ อีกหนึ่งหน่วย โอ้ย เอ้า แมวก็อยากมานำ หมากับแมวก็อยากมาด้วย มา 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 นี่พี่น้อง โอ้ ถึงอีเกียกินพี่น้อง ค้างคาว โอ้ นี่ก็ร่วง นี่ โอ้ย รอยค้างคาวกิน เดี๋ยวไปครึ่งเดียว อ่ะ อันนี้หนึ่งลูก โอ้ หล่นหลายแล้วล่ะ นี่ เป็นกองเลย โอ้ย เหี่ยวหมด นี่ รอยค้างคาวกินนะครับ นี่นะ นี่หนึ่งลูก อันนี้หนึ่งลูก โอ้ย มีรอยเจาะ เอา โอ้ ป้านาก็มาหาซอย พี่น้อง อันเหลืองๆ ก็เยอะนี่ ไอ้ตัวเหลืองๆ ก็เยอะเลย เดี๋ยวจะสอยเอาพี่น้อง มันมีที่สอยเอาอยู่ นี่ เอ้า นี่ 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 ได้ไหม ดึง ชึบ นี่ แล้วก็ ดึง ชึบ โอ้ย สองลูก นี่ สองลูกเลย ตาลายนี่เด้อพี่น้องเอ้ย นู่น โอ้ ได้บ่ จึ๊บ เออ ได้ละ จึ๊บ เนี่ยพี่น้อง ได้แล้ว โอ้ย บักม่วงกำลังสุกพี่น้องเอ้ย อันนี้มันร่วงนะครับเนี่ย ลมพัดแล้วมันร่วงเมื่อกี้ โอ้ หล่นทิ้งเบิดพี่น้องเลย สุกคาต้น พู้นนะ บักม่วงสุกคาต้น เนี่ยพี่น้อง ผลงานการเก็บมะม่วง ได้เก็บเคิ่งกะตา นี่ อยู่นี่ก็พองกัน โอ้ เอา มีอย่างอะคะน้า อันนี้แมวสองแม่ลูก โอ้ย แมวสองแม่ลูก